เหรียญนี้คือเหรียญห้าบาทคุดข้างหรือเหรียญห้าบาทคุดเขียงนะครับ ตามคู่มือเนี่ยนะครับมีด้วยกันอยู่สามปีพศนะครับแต่ที่เห็นกันในระบบนะครับหรือที่หมุนเวียนในกลุ่มนักสะสมเนี่ยจะอยู่มีอยู่แค่สองปีพศเท่านั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบและปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับยี่สิบกับยี่สิบสองนะครับส่วนอีกปีพศหนึ่งนะครับที่เราไม่เห็นนะครับหมุนเวียนในระบบนะครับว่ากันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับซึ่งมีความหายากพอสมควรเป็นปีพศสองพันห้าร้อยนะครับยี่สิบสี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็นปีสองห้าสองสี่นะครับปีสองห้าสองสี่เนี่ยนะครับเป็นปีที่เพจใหญ่ๆหลายๆช่องหลายๆคนเนี่ยพากันตามหานะครับแต่ไม่รู้ว่าเหรียญจริงน่ะนะครับอยู่ที่ใครหรือเหรียญจริงเนี่ยมีหรือเปล่านะครับผมอ่าต่างก็มีการตั้งคำถามแล้วก็นะครับมีการรับซื้อกันในราคาที่สูงเลยทีเดียวนะครับหลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะครับอ่าน่าจะหลักล้านนะนะครับถ้ามีอยู่จริงเพราะว่าขนาดสิบปีสามสามเนี่ยนะครับราคาพุ่งไปแล้วนะครับหลักล้านบาทนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับปีสองห้าสองสี่ไม่เป็นไรนะครับไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้ามีปีสองศูนย์นะครับกับปีสองสองแบบนี้นะครับอ่าก็สามารถนำมาขายให้ผมได้นะครับย้ำนะครับขายได้นะครับแต่ท่านต้องฟังก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมานะครับหมุนเวียนนะครับเหรียญไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับเหรียญนี้นะครับมีกระบวนการประสิทธิ์ผลิตนะครับขอไปครับมีกระบวนการผลิตนะครับทั้งสิ้นนะครับทั้งสองปีพศรวมกันนี่เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญเชื่อว่าจำนวนหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ยน่าจะเพียงพอแน่นอนนะครับในขณะนั้นในประชากรปีสองห้าสองศูนย์และสองสองเนี่ยนะครับอ่าเหรียญนี้หลายคนยังเคยใช้อยู่เลยนะครับและผมเคยทำคลิปแล้วก็โพสต์รับซื้อหลายคนบอกว่ามีมีครับมีค่ะนะครับแทบทุกคนเลยครับบอกว่ามีแต่มีก็ต่างกันไปบ้างอาจจะมีคนละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญนะครับนั่นแหละคือมีนะครับแล้วเหรียญที่ทุกคนมีนะครับฟังนะครับแล้วเหรียญที่ทุกคนมีมันจะมีราคาสูงได้อย่างไรนะครับอ่าต้องตอบแบบนี้เลยว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนคือต้องผลิตออกมาจำนวนมากๆเพื่อให้ประชาชนในประเทศนะครับเพียงพอในการจับจ่ายใช้สอยชำระหนี้หรือพูดง่ายๆนะครับให้เพียงพอต่อในการหมุนเวียนในระบบนั่นเองนะครับผมใครมีสองเหรียญนี้ครับผมยินดีรับซื้อราคาเริ่มต้นสิบบาทถึงสิบสี่บาทนะครับเพราะว่าอะไรครับเหรียญนี้ผมขายออกเพียงแค่เหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับกำไรผมก็ห้าบาทหกบาทต่อเหรียญนะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่เชื่อนะนะครับว่าราคาเล่นกันแค่นี้จริงๆเนี่ยนะครับ ผมมีผมมีที่เข้ามาเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี จากจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งมาขายให้ผม อันนี้ครับสิบเหรียญใครสนใจครับ ชุดนี้ขายสองร้อยบาท เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ คือขายเป็นชุดเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอาเหรียญเดียวก็เกรงว่านะครับ ค่าส่งอาจจะไม่คุ้มอ่ะขอขายเลยแล้วกัน ถ้าใครไม่เชื่อนะนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะนะครับ เอาไปเลยครับนี่นะครับ พร้อมค่าส่งนะ ค่าส่งสามสิบบาท คิดสองร้อยสามสิบแล้วกัน ถ้าใครไม่เชื่อนะ ว่าขายราคานี้จริงๆครับ นี่ครับ นี่แหละ นี่คือราคาขายนะครับ อ่า แล้วราคาซื้อก็คือนะครับสิบ สิบบาทถึงสิบสี่บาทเท่านั้น นี่แหละคือราคาซื้อของผมนะครับ นี่แหละ ราคาจริง ราคาซื้อขายจริง ดูคลิปให้จบนะครับ คลิปไม่ยาวหรอกนะครับ ไม่ยาวเท่ากับซีรีส์เกาหลีเนาะ อ่ะ นะครับ ดูให้จบแล้วกันเนาะ มีแค่สามนาทีเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ